โย โยโลทุกคนด้วยนะฮะอย่าผมจะได้คงกับบ๊อบลาสไนทีวี นะ ก็วันนี้อยู่เกม Minecraft Server เดซี่นะเอาแล้วใครเนี่ย ไม่รู้จักนะฮะ เพิ่งมาเล่นเมื่อกี้ฮะเขาคือเปลี่ยนระบบเปลี่ยนเซิร์ฟเอ้าไอ้เหี้ยมึงทุบกูทำไม เฮ้ยมึงทุบทำไมไอ้สัสอีดอกทองถ้ากูทุบได้วันนี้กู เอ็ม ซี Ultimate ทุบแล้วไอ้สัส เอาจะอ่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 ะ ไอ้ สัส ไอ้ส้นตีนนะฮะ skin ไม่โหลดนะฮะ แม่งแล้วมันเล่นตรง skin พอดีเลยนะ กูกำลังเล่นเพลินๆอยู่เลยอ่ะ Survival Evolved นะ ผม โอ้ยเดี๋ยวมาเล่นสักหน่อยนะเล่นเกมคลายเครียดนะ อืม แป๊บนึง ติดประเทศไทยกากระจุง เซิร์ฟมีแค่ login แค่ลิง register อย่างเดียวนะไม่ต้องใช้อีเมลเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ โอ้ย ชึบ โอเคฮะอยู่อารมณ์แล้วนะโอเค สัตว์เอ้ย นะครับ ขออภัยด้วยนะที่ผม หยาบคายนะหยาบคายทำเพื่อใครนะ เสียเวลาฟรีจะมาเล่นสักหน่อยนะ ซึ่งผมจะไม่สามารถเสกได้นะในเซิร์ฟเวอร์นะหรือเปล่าวะ ไม่ได้นะแขนเขาติดเขา ทุบทิ้งนะหรือเปล่าวะ เอาโอเคโอเคทำไม skin ไม่โหลดอ่ะ Surprise motherfucker ฮะเขามี clan แล้วเหรอฮะอะไรอ่ะ ใคร ใครมีอาหารหิวแย่แล้วแย่แล้วอ๋อต้องบอกเขาแล้วฮะ ออกจากเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่นะ ไอสัตว์ ไอ้ควยเอ้ยเย็ดเค เป็ดประเทศไทยหรือ โอ้เชียว ฮู้ฮู้อีสัตว์เน็ตประเทศไทยแม่งกระจอกมากอะเย็ดเค ร้อนจัดประหยัดจริงสีก็เรานะปลาร้าหล่นคอลเล็กซิลนะฮะ ซึ่งคนที่หลุดบ่อยมหาอภิมาทุย แม่งเอ้ยแอดมินอยู่เนี่ยแอดมินมึง จักเกินกูอะไรนักหนา กูเกมเมอร์ไทยแลนด์นะไฟ ถ้าถ้าใครอยากใช้นี่ก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ต้องใช้ชื่อผมนะฮะแล้วก็จำด้วยล็อกอินนะฮะ แล้วก็ไอสัตว์ โอ้เอ้ยเย็ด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 ดอกเอ้ย นะฮะหรือว่าต้องให้โหลด texture pack วะ shader กันแล้วกันนะจะได้สวยๆสวยๆงามๆพ่อแม่พี่น้องที่หน้าตาดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันกูเป็นตุ๊ดเลยแล้วมาส่องทุยแมวดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่ากูเหิน นะฮะรอ ศูนย์จุดสิบห้า บิวสุรอ ศูนย์จุดสิบห้า เต็มเต็มก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมา cast เกมกับเพื่อนโดยใช้เรียมนะ อาจจะถ้ามีก็เดี๋ยวจะชวนเล่นถ้าจะมีเดี๋ยวทำเป็นอาจจะเป็นทำเป็นหนังกากๆ โอ้จะเว้นช่องทำมังหอยหอยหล่อทำเผือก โทษทีนะที่กินมันติดเผือกกินเผือกติดฟันกินทำไอ้สัตว์เอ้ย กูจะโดนขี้ออกจากเซิร์ฟก่อนแล้วเนี่ย มึงจะไม่เป็นเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม โอโอโลโอผมไม่เอาคุณต้องหยุด What the fuck อ้าวสวัสดีครับ C H E A C ชิกะ ชิคเก้นนะไก่ไก่ไก่ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนติดลิขสิทธิ์นะ ตืดตืดตืดอาจจะ Oh my gosh ดีนะแม่งไม่ปิดนะไม่งั้นเป็น โอ้ยอีซุนบาเธอ อีส้นบาทา มีส้นบาตีน นะนะ กระจกแตกเปล่งเลยนะ หน้าแตกฮะ โอ้ย เป็นหวัดยังไม่สบายก็ยังจะหายแล้วฮะ แม่งหลุมมรณะนี่หว่าไอ้เย็ดเค เอ้ากูขึ้นไม่ได้ไอ้เย็ดดอกไอ้ชิบหายหลุมมรณะไอ้สัส เฮ้ยกูโดนขังแล้วไอ้สัส มึงมึงโดนขังแล้วเสียเทนไอ้เหี้ยอะไรเลย เฮ้ยเรามีหินไม่เหรอแล้วครับสติ๊กเลย ทึบครับอุปกรณ์ทุบแม่งเลยแม่ง ใครไม่ขังเราไปเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูจะเอาทำอะไรไอ้ข่วยเอ้ย นะฮะขออภัยที่ใช้คำหยาบมันอยู่ไม่ได้นะฮะ เอ่อ งั้นก็เล่น Minecraft เซิร์ฟนั้นไม่ได้ก็ หา map โหลดแป๊บ ไม่มี map เล่นแล้ว ไม่เอา พี วี พี บอก Oh my gosh นะเดี๋ยวมาสอนวิธีการเรียนรู้จาก คำสั่งและ redstone กันนะ แหมอ้าวโหลดแบบเสร็จแล้วนะเข้าไปเล่นกันเลยนะ ดูซิวงจร redstone จะเป็นยังไงนะ ไปติดตามกันเชิญกันได้เลยนะ ผม มาเข้าตัวเกมกันแล้วนะฮะรอสักครู่นะกำลังโหลดแบบอยู่นะ แบบนี้ทำอ้าวอีพาย อีพายอ๋ออ๋อ map redstone นี่เหรอ อะไรอะ button click just click only นะฮะคลิกไปที่ปุ่มนะฮะ โอ้ โอ้ อ๋อเป็นวงจร redstone ที่ใช้ทำการไฟเปิดปิดไฟนะฮะ ซึ่งถ้า redstone comparator ไม่ทำงานก็ถ้าเป็นวิธีที่เรามันต้องการนะฮะ มันก็จะไม่ติดไฟฮะ redstone comparator ก็จะส่งไฟมาฮะเราใช้ repeater ส่งงานไฟแทนฮะ แล้ว redstone ก็จะรู้แล้วครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันของคำสั่ง redstone repeater ก็ทำงานต่อ แล้วก็เปิดไฟแล้วจะนะฮะลองมันมา เนี่ยพอมันรู้ตัวก็จะส่งไฟฮะ แล้วตัว repeater ตัวนี้ก็จะทำการฮะเอาชิบหายกูเผลอกดอีก โอเคฮะ ไปเรียนรู้อันต่อไปกันเลยฮะ นะสลับ F frame ให้ถูกต้องนะฮะ แล้วคุณจะรู้ไหม อ่า โอ้ย โห โอ้เร็วไปสัตว์ มองไม่เห็นฮะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นฮะ ทำอะไรไม่ได้ฮะ มันเหมือนว่า เออทำให้มันเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะ ของ item frame ฮะ เครื่องทำแกะขนมใช่ไหม อ๋อ อะไรวะ เงิน สามสิบเก้า emerald emerald นะ emerald นะฮะ นะฮะก็จะใช้ emerald แล้วก็จะมีอะไรที่ออกมาเปล่าวะ มันเก็บสี่ดอก ไม่ได้จะขุดอันนั้น โอ้ยังมาต้องมาหาใหม่อีกที ตาเลเตเต อยู่บนกล่องปะ อะไรวะ ขอใช้หนึ่งอัน เอ้าไปเลยแล้วกูโง่ What the fuck แปลว่าลงจอไม่ทำงานเลย นี่หนึ่งมันนี่อะ คัดแยกอะ แล้วก็กูใส่ hopper แล้วไอ้ คูเอ้ย พ่อมึงเป็นคู่ไอ้สัส อืม สอง มันบอกบ้องนะฮะนะสองสามเจ็ดแปดนะ สองสามเจ็ดแปดเฮ้ยทำได้ไงวะ เดี๋ยวดูวงจรสิ อ้าววงจรข้างบนไม่มีอะไรเลยนะว่างเปล่าแล้วจะทำเพื่ออะไรฮะ อะไรวะ ใน Diamond for you นะฮะ รับ diamond ไปนะฮะ โอเค ต่อไปคืออะไรอะ ซูฟาร์ม อ๋อ ฟาร์มนะฮะ แล้วก็อะไร auto farm grow seed นะ อะไรวะ อ๋อ นี่ไงของเวอร์ชันหนึ่งจุดแปดนะฮะ นะฮะ เป็นฟาร์มข้าวอัด อ๋อ ชิบหาย อ๋อ เป็น อันนี้คือตัวส่งไอเทมอัตโนมัติฮะ ถ้ากดตรงนี้มันก็จะจะทำงานติด นะฮะ เมื่อเรากดอีกทีหนึ่งมันก็จะทำงานติดฮะ เมื่อเรากดอีกทีหนึ่งมันก็จะเปิดนะฮะ เมื่อกดอีกทีหนึ่งมันก็จะปิดนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ขอ นะก็จะส่งน้ำออกมาไม่ได้นะ นี่ฮะ น้ำไม่มีที่ตัวผมเลย มีแค่สี่ถังนะ ก็ มันเป็นฟาร์มเล็กๆย่อยๆนะฮะ auto farm จริงนะ ซึ่งผมค่ะผมว่าคนสร้างเขาคิดได้นะ อะไรอะ item elevator push you item hopper against well เอาเออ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 กูยังไม่กดอะไรเลยนะ นะเขาบอกว่าเป็น elevator ฮะ อ๋อ คืออะไร item elevator อ๋อ item elevator เข้าใจแล้ว มันเป็นลิฟต์ฮะ เดี๋ยวมันนะ ให้เราดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก นะฮะ item elevator ก็จะส่งขึ้นมาบนกล่องนี้ เห็นไหม ถ้าเราไม่ส่งไอ้นี่ มันเราปิดไอ้นี่เข้าไปฮะ มันเราปิดนี่ปุ๊บ เราก็จะส่งไอเทมขึ้นไปอีกรอบนึงนะ เนี่ย ส่งไปมันก็จะไม่มีเสียงฮะ ว่ามันก็จะส่งเบาๆเงียบแต่ไม่รู้ไอเทมจะขึ้นเปล่ารอกันฮะ ไม่ขึ้นฮะเพราะว่า เออ เข้าใจละ เพราะว่า เออ ไอ้นะฮะ ไอ้ dispenser หรือ hop หรือ dropper เนี่ยแหละ มันไม่ทำงานฮะ เมื่อมันไม่มีไฟที่จะทำงานฮะ มันก็จะไม่เกิดฮะ แล้วจะทำเสียงนี้ต่อนะฮะ เพื่อมีความมันบ่งบอกว่า เฮ้ย เสร็จแล้วนะ เปิดไฟได้เลย พอเปิดปุ๊บ มันจะเป็นแบบว่าธนาคารอันแรกนะฮะ มันจะบอกว่าเป็นธนาคารนะฮะ ซึ่งใช้ redstone comparator เปิดไฟหนึ่งอันนะ แล้วใช้ lever พอพอดีฮะ เดี๋ยวบอกฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดปุ๊บ ไฟก็จะติด อันนี้ก็จะดับ แล้วก็จะ elevator นี้ก็จะขึ้นเปิดเปิดไฟ มันจะส่งขั้นบันไดป่าวะ เดี๋ยวดูสิ นั่นไงนะฮะ มันเป็น eleva แบบ คนสอแบบ elevator ฮะ เว้นช่องบล็อกหนึ่งแล้วก็จะส่งไฟปุ๊บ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 แล้วก็ขึ้นมาบนสุดฮะ เป็นรถไฟเป็น elevator ที่ง่ายง่ายมากนะฮะ แล้วก็ไปกัดรำคาญ อะไรฮะ Will that nothing only อ่ะ เราให้สับสวิตช์ดูเหรอ อ๋อ มันก็สามารถทำเป็นในนี้ก็ได้นะคะเป็นมินิเกมที่เอาไว้เล่นกัน แบบสวิตช์แล้วก็เปิดไปทิ้งไว้เรื่อยๆแล้วให้พวกคนที่เล่นมินิเกมพวกเกมเมอร์เล่นกันแบบอ่ะไอชิบหาย เอาเอาเอาชิบหายวงจรเขาพังแล้วมั้งไอสัตว์ นะแล้วก็วงจรน่าจะสุดท้ายแล้วมั้งอะไรวะ ไอตัวฟัน อะไรวะ On his the iron draw the fuck ให้เฮลาวาลงไปหรือ ให้ให้เขาเทลาวาลง อ๋อ อ๋ออ๋อแจ๊ดแจ๊ด นะฮะโอเคให้ใส่ลาวาลงไปนะเป็นทริคนะ ให้ใส่ลาวาลงไปแล้วก็จะเปิดประตูค้างไว้เนี่ยเหมือนเป็นห้องเก็บของชนิดตึกนะฮะ มันเป็นห้องเก็บของเฮ้ยนี่ห้องเก็บของนะต้องใส่เตาเผาไว้นะเออนะฮะต้องค่อยใส่ลาวาอย่างเงี้ยนั้นนะฮะโอ้โห เป็นอะไรที่ Amazing หิงอะไรวะ เออมีเครดิตด้วยนี่หว่านะ ผู้สร้างโดย by Jimmy ที เอส ซี นะฮะ นะ thanks for download my map ออก ขอโทษ Jimmy ที เอส ซี ขอโทษนะ นะฮะขอโทษ นะฮะ โอ้ก็เป็นเลสโซนนะรู้นะเป็นกูกูไม่เคยทำอ๋อ โฮโฮ โฮ โฮไอ้สัส เอาไปทำเพื่ออะไร ไม่บอกก็รู้ อันนี้ใครๆก็ทำเป็นนะผมว่า มาเพื่อความสว่าง ปิดแม่งกูรำคาญไอ้สัส เมื่อมันไม่เก็ตกับเครื่องนี้เลยไม่เข้าใจว่ะ เนี่ยเห็นป่ะมันก็มี hopper เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไอ้ดีจะทุบตรงไหนดีนี่ไง เนี่ย สร้างสร้างก็โดนไม่มีเครื่องดูดิคิดดูเทพทูไร้สัตว์ เนี่ยมี hopper fuck you ไม่มีคุกกี้ไอสัตว์ เทน้ำทิ้งแม่งเลย นี่คือเมืองแห่งน้ำไม่ใช่นะฮะ กำลัง ดำแบบพอเสีย ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมอ่ะอันนี้ทำไมเปิดไฟได้เพราะอะไรฮะอันนี้คือแผงอะไรโซลาร์จะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะฮะเมื่อคุณทำงานปิดมันก็จะติดอยู่นะเพราะว่ายังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ ต้องรอฮะ เปิด ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเปิดเปิด ตูมอ่ะ นะฮะ ก็ไปเรียนรู้กันได้นะฮะ ไม่มีลิงก์นะฮะ ขอโทษนะฮะ เพราะว่าผมโหลดมาให้คนดูเองสดๆร้อนๆนะฮะ ซึ่งถามว่าแบตกูเหลือเท่าไหร่ สามแปด ไอชิบหาย นะฮะ เปิดโปรแกรมอัดไปด้วย แล้วก็เปิดไอ้นี่ไปด้วยนะฮะ เมื่อตอนที่มีแสงนะ แสงไฟก็จะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดแสง ครับกลับเป็นตอนกลางคืนนะฮะ โอเค นะฮะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันก็จะเก็บพลังงานไว้ เนี่ย พอคุณกดปิดปุ๊บ เปิด เมื่อตอนนั้นที่คุณ เมื่อ เมื่อตอนที่คุณปิดนะ เมื่อคนกดอันนี้ขึ้นมา ก็คือว่ามันจะบอก มันจะบอกคุณว่า เฮ้ย เราเก็บพลังงานแล้วนะ ใช้ได้แล้วนะ เออ นะฮะ เก็บจากตอนเช้านะฮะ นะฮะ โอเค ปรับไปนอนเช้าก่อนนะฮะ โอเค นอนนม แม่มด แล้วก็ได้นะ ปลาไหลกระดูกหน้า อ้า โอ้ พวกนี้มันกระจอกครับบอกเลย ผมวันพันแมนแน่นอนฮะ ผมวันพันแมนคือไซตามะ โอ้โห เชื่อผมเนี่ยผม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 เลยเนี่ย ปิดฝนแป๊บนึงนะ ปิดฝน อือหือ ว้าว นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะ กับวงจรและสตอที่สอนมาไม่ได้ทำเองนะ สดๆเลยนะ เนี่ย ถ้าชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด subscribe นะ เซิร์ฟเล่นไม่ได้นะ ก็ขออภัยนะ แม่งเด็กกากไอ้สัส นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาตัวกันไปก่อนฮะ บ๊ายบายครับ อ่ะ ผมโปรยเงินฮะ อ่า เอาเงินไปครับ อ่า เงิน บายจ้า